เปลือกไข่เปล่าใช้แล้วอย่าทิ้งนะจ๊ะ มีประโยชน์นะจ๊ะหญิงจ๋า วันนี้แม่จะพามาใช้ประโยชน์จากเปลือกไข่นะคะ ก่อนอื่นก็โคเรโคเรกับไฟนะคะ จนมีกลิ่น คั่วนะคะพลิกกลับไปกลับมากับไฟแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครจะมีเวลาก็ทุบให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้ค่ะหญิงจ๋า แต่แม่สะดวกแบบนี้นะคะ แม่ก็จะโรยใส่ต้นไม้นะคะอ้อก่อนอื่นก็ทิ้งเปลือกไข่ให้คลายร้อนให้หายร้อนก่อนนะจ๊ะหญิงจ๋า แล้วก็นำไปโรยให้กับต้นไม้ พืชพันธุ์ พืชผักของเราแบบนี้เลยจ้ะหญิงจ๋า ต้นไม้ก็จะได้รับสารอาหารนะคะ หรือถ้าใครจะปลูกผักใหม่ก็ซื้อดินนะคะสำเร็จแล้วก็มาผสมเปลือกไข่ ผสมกากมะพร้าว ผสมใบไม้เข้าไปด้วย ก็จะเป็นอาหารชั้นดีของต้นไม้เลยค่ะ ตรงนี้เปลือกไข่ก็มีประโยชน์มากมายสารพัดทั้งเป็นอาหารอันเลิศรสคุณประโยชน์อันมากมาย แล้วก็มีประโยชน์ต่อมนุษย์ แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อต้นไม้อีกด้วยนะจ๊ะหญิงจ๋า ตรงนี้แม่ก็จะพามาใช้ประโยชน์จากเปลือกไข่กันเลย นี่เป็นไงให้ดูต้นมะละกอสูงไหม